อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล
วันนี้เชฟหนีเที่ยวจะพาทุกๆคนไปเที่ยว
คือชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ
สวนตาลลุงถนอมเพชรบุรีนะคร
รับแรงลัมจะพาพัด
บ บรรยากาศข้างทางมีทุ่งนานะครับสีทองนี่
ปล่อยใจลอยลงในอากาศ
สวย
ครับ
แค่
ครับ
บรรยากาศระหว่างทางนะครับ
เพียง เราก้าวเดินออกไป
ขาเข้าสวน
บินไปไกลแค่ไหน
ตาลนะครับ
ยังไงก็ไม่สำคัญ
บรรยากาศทางเข้าสวนตาลของลุงถนอม
กว่าการที่ได้โบยบิน ไปถึงยังไงและที่ไหน
เส้นทางธรรมชาตินะครับร่มรื่นมาก
มา ปล่อยใจไป ปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภา
นี่ครับเป็นพนักงานปีนเก็บน้ำตาลนะครับ
หมุนไป
นี่ครับน่าจะเป็นลูกชายของลุงถนอมนะครับ
ตามเวลาทุกช่วงที่มี
บรรยากาศ
ซาบาคุโรกุโต
รอบๆนี่ครับสามร้อยหกสิบองศา
โคนิจิ อ
ร่มรื่นนะครับ
ธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล
ถ้าทุกคนมาที่นี่ก็จะได้ทานกับ
คือชีวิตที่ลอยไป
ผลิตภัณฑ์จากต้นตาลมีลูกตาลทอด
เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ
มีน้ำตาลโตนด
รับแรงลมจะพาพัด
มีน้ำตาลปี๊บ
ปล่อยใจลอยลงในอากาศ
ที่ทำมาจาก ตาลนะครับ
แค่เพียง
มีผลิตภัณฑ์จากตาล
เราก้าวเดินออกไป
ต่างๆ ให้เราซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝาก
บินไปไกลแค่ไหน ยังไงก็ไม่สำคัญ
ญาติมิตรได้นะครับต้นตาลสูงๆเลยครับ
กว่าการที่ได้โบยบิน
นี่เป็นสวนตาลโบราณของเพชรบุรีนะครับ
ไปถึงยังไงและที่ไหนมา ปล่อยใจไป ปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภา
สวนตาลลุงถนอมขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีมีชื่อเสียง
หมุนไป ตามเวลาทุกช่วงที่มี
มานานแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่น
ซาบากุโรกุโตโคนิจิ
มี ผู้คนเข้าออกมาเที่ยวชม
อ ธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล
เรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยวแวะมาเที่ยวชมกัน
คือชีวิตที่ลอยไป
มาดูลูกตาลการเก็บตาลปีนต้นตาลนี่ครับบรรยากาศ
เป็นเหมือนเครื่องบินกระดา ษ รับแรงลมจะพาพัด
เชฟก็นั่งชิวๆบรรยากาศลมเย็นๆ
ปล่อยใจลอยลงในอากาศ
มีความสุขคร
แค่เพียงั
บ
เราก้าวเดินออกไป
บรรยากาศอย่างนี้หายากมากนะครับทุกวันนี้เพราะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นสวนโบราณสวนเก่าแก่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับ
บินไปไกลแค่ไหน ยังไงก็ไม่สำคัญ กว่าการที่ได้โบยบิน ไปถึงยังไงและที่ไหนมา
สวนตาลลุงถนอมนะครับ หากทุกคนมีโอกาสมีเวลาก็ควรแวะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศ
ปล่อยใจไป ปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภา
หาความสุขแบบ
หมุนไป ตามเวลาทุกช่วงที่มี
เก่าๆนะครับ เสร็จแล้วเชฟก็กลับเดินทางกลับนะครับทุกๆคน
ซาบากุโรกุโต โคนิจิ
สวัสดีคร
อั
บ
ทิ